ฮะ ว่าไงนะคะ ปรับเป็นโซเปิดงานเลยเหรอพี่ เหลือชุดสุดท้ายแล้วค่ะ พอดีเกเขาอยากแก้อะไรนิดหน่อย อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบบอกเกเลยค่ะ ชุดนี้ก็ต้องแก้เหรอ แก้ทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ ปรับซับในชายเสื้อให้มันดูเข้ารูปอะค่ะ
เกต เกตมันไม่เห็นจะแก้ทำไมเนี่ย เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ทุกอย่างต้อง standby หน้างานแล้ว เกต โอ้ย อะไรของน้องเนี่ย
เดี๋ยวนางแบบลองขยับซ้ายดูหน่อยค่ะ แล้วลองกดหน้าดูนิดนึง พี่ลองถ่ายดูค่ะ โอเคละ เอารูปเนี้ยค่ะ ส่งเข้าเมลให้ด้วยนะคะ
แกเอาชุดแม่มาทำเหรอ
อืม ก็วันสำคัญอะเลยอยากให้เป็นแม่
ขอบใจนะแก
ขอบใจทำไม
นี่ แกอย่าเอาแต่ใจตัวเองได้ปะ หรือถ้าแกอยากเรียนอ่ะ แกก็หาเงินเรียนเองแล้วกัน ก็ขอบใจ ที่แกเป็นตัวเอง อย่างที่แกอยากจะเป็น
แกเกสสอบติดแฟชั่นแล้วนะ
ขอบใจนะแก หิวไหม ที่ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝาก อ้าวข้างล่าง เสร็จหรือยังคะ เก็บของเลยนะรถตู้มารอแล้ว เกตห้องเราสูงเท่าไหร่นะ สี่จุดสอง หรอ ฉันว่าจะปริ้นรูปแม่มาติด แกว่าดีปะ
Duospace อีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ที่เข้าใจ TheOrigin Plug and Play รามอินทราคอนโดใหม่สูง สี่จุดสอง เมตร ใกล้รถไฟฟ้าเพียง เจ็ดสิบ เมตร เริ่ม สองจุดสี่เก้า ล้านบาท โทรเลย